อุ๊ย ตรงนั้นเป็นรูปหัวใจไหม อันนี้เป็นทางเดินเข้าไป สำนักสงฆ์ เขาพระยาเดินธง อากาศหนาวๆหน่อยๆเย็นๆ น่าจะพอตอนเช้า แล้วก็ไม่มีแดดนั่นก็8 โมงแล้ว